สวัสดีครับอยู่ผมช่องเทรรถไฟไทย Channel ครับวันนี้ผมพามาดูรถจักรไอน้ำครับหรือคุณทวดครับ นี่ครับตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ ที่ยังใช้งานอยู่ก็ยัง มีประมาณอยู่4คันครับ ก็ อายุน่าจะประมาณ124 125 ปีครับ อายุการใช้งาน ก็มี ปู่4011ครับ โอ้ คุณปู่เบอร์นี้ครับตามหาตัวยากจริงครับ4011เพราะเป็น รถทำขบวนและสายใต้ครับ ไม่ค่อย ได้เห็นนะครับคุณปู่เบอร์4011ครับ เมื่อก่อนก็เคยทำสับเปลี่ยนอยู่ครับ ตอนนั้นตอนสีเก่าเคยทำสับเปลี่ยนอยู่แม่น้ำอยู่ครับรอบหนึ่ง แต่รอบนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วครับ เพิ่งจะเห็นครับเดี๋ยวนี้ นะโอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับครับ456เป็น รถ ระบบลมดูดสุญญากาศครับเป็นรถระบบเดียวครับ นี่ครับ คุณทวดเป็นรถระบบลมดูดนะครับไม่ใช่ลมอัด นี่ไม่มีลมอัดครับอันนี้มีแค่สายท่อ สายพานลมดูดสุญญากาศนะครับนั้นโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับบอกไปอย่างครับ รถจักรไอน้ำนี่ครับ ของสมัยร.5ครับไม่ใช่ร.9 ร.10ของปัจจุบันนี้ครับ ก็อายุ การใช้งานมากสุด ในการรถไฟคือ124 ปีครับ ประมาณนั้นนะครับ124 125 ปีครับโอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ